โอเคสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาต่อกันที่ episode ที่2นะต่อจากเมื่อวานเฮ้ยต่อจากเทปที่แล้ว
ต่อจากเมื่อวาน
รู้เลยว่าถ่ายวันไหน เทปที่แล้วนี่ก็คือว่าไม่ได้เฮียอะไรเลยได้แค่บ้านหลังนึง
ได้นะพี่ได้เราได้พลังมาแล้วเนี่ยเราได้พลังได้ชุด
ได้ผม
ใช่ได้ผมใหม่
แล้วก็ได้ฉลามมาหนึ่งตัววันนี้ได้ทำอะไรกันดี
หาของเหมือนเดิมไหมพี่วันนี้ต้องหาหัวใจ
กูมีอยู่5ดวงข้างบนอ่ะ
ไหมพี่เดี๋ยวต้องหาเพิ่มเราต้องหาหัวใจให้ครบ400ทุกคน
งั้นไปเริ่มกันเลยครับไปกระจายตัว
ไปกับภูมิดีกว่าภูมิรอก่อนภูมิถ้าเจอใยแมงมุมอ่ะเก็บมาด้วย
โอเคพี่
เพราะเดี๋ยวต้องใช้เอาไปทำชุด
อ๋อคิดว่าไปทำวิก
ไม่ใช่เฮ้วิกแม่งไม่มีประโยชน์นอกจากเท่โอ้ยข้างข้าว โอ้ยโดนอะไรอ่ะ
โดนใจ
เฮ้ยเจอรังแมงมุมเจอรังแมงมุม ไปภูมิไป สวยสวยสวยเจอนี่ละที่ฟาร์มใยแมงมุมไม่ต้องกลัวใยหมดละ
เป็นห่วงเป็นใย
เฮ้ยอะไรครับผมแม่งหยุดกระเจียวไปตีแมงมุม
ผมโคตรแข็งแกร่งอุ้ยเอ้ย
เฮ้ย ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
อุ้ยหัวใจ
ใช่เหรอ
ใช่ผมมีหนึ่งอันในตัว
ให้พิวิทย์เจอหัวใจเจอหัวใจเจอหัวใจขุดเลย โอ้ยเจอ obsidian แล้วเจอ obsidian แล้ว อ๋อร้อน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 เอ้ยตาย
อ๋อไอ้เหี้ยโจ๊กไอ้สัตว์ลงไปโจ๊กลงไปดำลงไปลงไปโจ๊ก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 
มาพี่มา
อึ๊บโจ๊กมันคือมันว่ายน้ำไงอะ
ผมมีของไหม
มีตีนเป็ดเหรอ
เออมีตีนเป็ด
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บโจ๊กก๊อบแก๊บเฮ้ยโจ๊กกล่องสมบัติ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เฮ้ยโจ๊กหล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใครระเบิดอะ
เอออะเอออะอะอะอีโอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โออีอาอีโอโออาโจ๊กโ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังเลยยัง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 
อ ยิงแม่งโจ๊กอ้าวโจ๊กพลังหมดชาร์จก่อนแป๊บนึงโจ๊กข้างบนแมงมุมเขายุ่มหลังคาโจ๊กข้างบนยิงมันโจ๊กยิงมันยิงมันสวย
โอ้โหภูมิไปนู่นแล้วเหรอ
ผมกำลังหาแร่
ไปโคตรลึก
ใกล้ถึงนรกละผมจะไปนรกคนแรก
ไปนรกคนแรกแปลกๆแล้วไปนรกคนแรก
แล้วผมจะเอาพี่ไปด้วย
ภูมิเอ้ยเข้าใจแล้วว่าทำบาปมาเยอะ
เหี้ยเดี๋ยวทุกคนก็ได้ลงเหมือนกันแหละ
โอ้ไปสวรรค์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่ไม่มีหรอกสวรรค์อ่ะ
อ้าวเหี้ยเอ้ยแม่งสวรรค์เป็นแค่นิทานหลอกเด็ก
ใช่นิทานปรัมปรา
หมากูฆ่า200ตัวแล้วหมา
มาทำไมไอ้บ้านนะ
ไอ้บ้านนา
เจอหัวใจอีกแล้วผมมีหัวใจอยู่6อันแล้ว
เจอเยอะจังอะ
ผมเก่งพี่ไม่เป็นไรหรอก
ภูมินักล่าหัวใจ
ใช่
ก็เหมือนอะไรนะชูการ์ชูการูนหัวใจของเธอฉันขอนะ
ไม่ใช่แล้วพี่
<laughs>
ผมเป็นนักกระชากหัวใจ
ผมเป็นแม่มดน้อย
ดูเลยภูมิ
ดูเลย
ผมเจอปืนของชาวไซย่า
ใช่เหรอชาวไซย่าใช้ปืนด้วยเหรอ
ใช่พี่พี่เพิ่งรู้เหรอ
อันนี้จริงจังไหมเนี่ย
กูดูยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ้าวเออแม่งไม่ได้จริงจังไอ้เหี้ยแล้วกูเชื่อ
โกหกเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย้
เฮ ย
อุ้ย เจอกล่องเจอห้องเจออะไรเต็มหมดเลยอุ้ย ขูดขูดกับดัก เปิดปุ๊บร่างกูไม่เหลือแม้แต่เศษแน่เลย
อะไรอะ
เจอกับดักมีระเบิดมีเครื่องโอ้ย ตาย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 ผมจะตายแล้วนะพี่
ตายไม่ตาย
เอาระเบิดไหมผมไประเบิดที่บ้าน อุ้ย platinum bar พี่ของผมเต็มอ่ะมีกระเป๋าอ่ะมีกระเป๋าไหม
โยนออกมาเลยโยนออกมาเลย
ให้พี่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่เอาอ่ะเก็บไว้กับตัวดีกว่า
โอ้อะไรวะแล้วของในกล่องหมดยังอะ
อ้าว
<laughs> มันอยู่ในแผนโอ้ไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่โกหกผมอีกแล้ว
<laughs>
พี่ทำอะไรผมอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อเยี่ยมพี่วางแน่เลยไอ้อันนั้นอ่ะ
มันเป็นสูตรลับชาวไซย่า
สูตรลับชาวไซย่าไม่ใช่ละ
รู้เปล่าชาวไซย่าสมัยก่อนเขาใช้ระเบิดกันในการต่อสู้อะวางแผนกลยุทธ์อะ
จริงไหมจ๊ก
แต่มันยิงระเบิดนะผม
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ใช่เหรอ โกคูยิงระเบิดได้เหรอ
โกคูไม่ใช่ชาวไซย่าผม
กูพูดจริงวะเนี่ยกูไม่เคยดูแล้วกูเชื่อจริงนะใครจะเอาบ้าง
เอานี่มาแล้วอยู่นี่อยู่นี่มานี่มานี่มานี่
เอา
ใครจะเอาบ้าง
มานี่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 เดี๋ยวตูดแล้วมา
พี่ไบร์ทเอาไหมพี่
เอาหมดอะ
โอเครอผมแป๊บหนึ่งนะ
ได้ภูมิ กูหักทุกอย่างออก
เอาแกนพี่เอาแกนเอาแกนพี่เอาแกนพี่
มี7เอา4
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
มี
เออมาให้หมดเลยแหละอ้าวให้4ด้วย
เอาสี่ เอาหมดอ่ะเอารองเท้าวิ่งไวอ่ะเอานี้ด้วยอ่ะ เอานี้ด้วยอ่ะ
<laughs> อะไรครับบ้างล่ะ
พี่ใช้หมดเลยเหรอ
เอาใช้ให้เต็มเลย
โอ้
อ้าว
โหพี่มีเลือดเท่าไหร่แล้ว
อ้าว 260
โอ้โห
โอ้โห
พี่มากกับผมกับไอ้โจ้อีกอะ
เคหมดพี่ก็ใช้หมดเลยเมื่อกี้
พี่อ้าวพี่บอกเอาหมด
ก็เอาหมดก็บอกใช้หมดไง
ไม่เอาหมดแต่ไม่ใช้หมดพี่
เอาเหรอ
ฟาร์มหน่อย
ใช่พี่
<laughs> มันหาไงอะหัวใจอะ
พี่มาใต้ดินอะแล้วพี่เห็นหัวใจปะถ้าพี่เจอหัวใจที่มันแบบหัวใจอะเออหัวใจอะเดี๋ยวพี่ก็รู้เองอะ
มัน drop จากอะไรอะ
มันเป็น
มันจะวางอยู่ตรงพื้นเลยอ่ะ
ใช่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 
คริสตัลเป็นแร่เว้ยเหมือนแร่
อ๋อโอเคก็ลงไปละงั้นอะ
มันหาไม่ง่ายไม่ยากพี่
มันมีคนทิ้งหัวใจไว้ใต้ดินนะอาจจะรอใครสักคนก็ได้
เฮ้ยอุ้ยเศร้าเลย
ไบโอมอะไรไม่รู้อะพี่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะ
อ๋อไปโอมานั้น
อ๋อ อาบีสเหรอ
เมืองบาดาลไง
ที่แอเรียลอยู่นะ Mermaid Little Mermaid นะ
ใช่ใช่
อ๋อแบบนี้นี่เอง
โจ๊กไอเมืองนั้นตอนนี้ยังไม่ต้องไปกันก็ได้ไปที่อื่นก่อน
ไม่มีหัวใจใช่ไหม
มีนะอาบีสมีแต่ว่ามันจะอยู่ลึกๆเลยแล้วก็ตาย
กูหายใจไม่ออกตายอ่ะ
ภูมิสร้างบ้านเหรอ
สร้างบ้าน ABC
เป็นแบบสำเร็จรูปปะ
เป็นแบบสำเร็จรูป
โอเคเดี๋ยวทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่
ทุบทิ้งทำไม
มันไม่สวย
โอ้
ซีรีส์ยาวมึงจะสร้างบ้านโง่ๆอย่างนั้นเหรอ
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับต้องการสวิง
<laughs>
สวิงมึงจับแมลงเห
สวิง
สมิง
รอ
เสือสมิงอะ
ใช่เอาเสือสมิงจับแมลง
เฮ้ย
จับเลยเรียบร้อยโดนกู
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นี่นี่โอเค
เก็บไว้ อุ้ยได้ปืนโคตรดีอ่ะ
ปืนอะไร
ปืนเพนบอล
ไม่ใช่มัน drop จาก NPC เหรอเพนบอลอะ
NPC เปล่านะผมไม่มีใครเอา NPC ไปแลก
อ้าวผม
ไม่มี ไม่มีไม่อะไรไม่มีเฮ้ยอะไรไม่มีอะไร
เว้ย
อะไรพี่เปล่า
เหี้ยก็เอ้ยเฮ้ยหนอนแดกกูหนอนจะแดกกูหนอนจะแดกอ้า
พี่ก็แดกหนอนเลยพี่ฮะ
พี่อันนี้สำคัญมากเลยนะพี่ไอเนี่ยพี่เห็นปะ ไอ้สีฟ้ากับสีเขียวตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
สีเขียวอ่ะมันจะเอาไว้เก็บของพี่สีฟ้าเอาไว้ craft ของ
อ่ะฮะคืออะไร
เวลาพี่จะ craft ของใช่ไหมพี่กดตรงสีฟ้าพี่
อ่ะฮะ
แล้วพี่ก็ search ชื่อของที่พี่จะ craft เข้าไปได้เลย
อ่า
หรือว่าพี่จะ mark down ของที่จะ craft ไว้ก็ได้
อ๋อ
ไม่เข้าใจตรงนี้
มันเข้าใจยากนิดนึง Magic Knowledge อะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวโตแล้วก็เข้าใจเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมยังไม่โตยังไม่เข้าใจเลยไม่ผมแก่ตอนนี้แม่คิดถึงสมัยหนุ่มๆวะ
<laughs>
อยากได้ระเบิดอะ
ซื้อ
ผมไม่ได้อยู่โอ้โห แม่กระพุนโดดขึ้นมาแดกผมมันเวิร์กเลยผมไม่ตายหรอกคุณต้องการระเบิดเอาระเบิดมาอุ้ยเจออะไรคิตตัน
สวยผมสวยขุดมาให้หน่อย
ไม่ให้
โอ
ใช้เลย
้ ปิดเซิร์ฟเลยเจอกันควักออกมาหูควักออกมา
อ้าวใช้ไปแล้วอะ โอ้โหเห็นใจผมหน่อยเถอะ
ไม่
ไอสัตว์เงินกูเหลือแค่นี้เองเหรอไอสัตว์เหลือ9โกไอ้เหี้ยเอ้ย
9โก
ใช่
แต่พี่พูดแค่นี้
ใครบอกว่าน้อยตอนแรก
ก็น้อยอยู่นะน้อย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 
น่ะเห็นไหม
เงินน้อยก็เอามาให้ผมนี่
ฮะไม่ใช่ว่าเงินเยอะต้องให้เหรอ โอ้ย
ไม่ผมเป็นคนแบบเก็บเล็กผสมน้อยไง
แม่ง
อะไรอ่ะกูมีหิ่งห้อยในตัวคืออะไรอ่ะเฮ้ยมีหิ่งห้อยพากูไปไหนอ่ะ
มันจะพาไปหาสมบัติพี่
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ไม่มันจะพาพี่ไปกินอ่ะ
มันพาไปหาสมบัติไม่ใช่เหรอ
ตามไปทางนั้นอ่ะ
ใช่พี่จะโดนมันแดก ฮะก็บินมาอ๋อเลือดไม่เลือดเราถึง200กันแล้วไงไม่แปลกหรอกชิบหายแล้วมาตอนนี้ไม่มีของเนี่ย
ไม่ใช่บอสเหรอ ไหนภูมิอยู่ไหน มีไม่ใช่เหรอ
ก็พอมีอยู่อ่ะ
สู้ได้สู้ได้เราสู้ได้
กูไม่ได้เลย
มีพี่
ผมก็ไม่มีพี่
มีทุกอย่างที่ต้องการพี่
กอบบินกำลังจะมาแล้วกอบบินมาแล้วชิบหายกูโดนแล้ว
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
มันจะฆ่ากูมันอึดมากเลยมันเข้าหลังกูเฮ้ยแต่ถ้ามันมาก็ดีนะเราจะได้ฟาร์มหินสีฟ้าเฮียพี่คุยผมโคตรดีเลยอะ
โอ้ย เฮ้ย อะไรนะภูมิ
คุยผมโคตรดีเลย ทำไมอ่ะแปลกตรงไหนอ่ะ นี่ยืดโอ้ยตีทุกตัว
โอ้ย
อุ้ย นี่ปาดหมด ปัดป้องเวทด้วยคุย
เฮ้ย
ปัดลูกธนูด้วยเฮีย โดนคุยกูหมดอ่ะพวกมึงอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ฟาดฟาดโอ้ย โอ้ย โดนคุยกู
ย่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ดาบของชาวไซย่าเหรอ
ไม่บอก ใช่ใช่อ้าโอ้ยโอ้ยจะตายกูตาย
เฮ้ยคือที่อะไร จะอยู่แถวบ้านนะไม่งั้นเดี๋ยวกอบลินมันฆ่า NPC หมด ตายตายตายกูยังไม่ทันตายหมดตายหมด
เรียบร้อย
หมดหมดหมดบ้านไอ้เหี้ยหมดบ้าน
มาเลยมาเลยมาเลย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 
พี่เรียบร้อยแตกสลาย
ไปเลยว้าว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 
มันเป็นของเวทพี่มันเป็นของเวท
ฮ่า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 จุดพูจุดพู
มันช่วยอะไรบ้างวะ ทำให้รีเร็วขึ้นเหรอ
ไหนอะอันไหนอะ
ไอ้อันนั้นแหละ
Unlock fire by key use it ผมสามารถบินได้แล้วเหรอกดอะไรบินอ่ะ โอ้ยเนี่ยบินได้แล้ว
อ้าวไอ้โจ๊กบินได้เหรอ
กด Q
ไม่ภูมิเลยภูมิบินได้
Cause like you อันนี้นะคราฟได้แล้วอันนี้คราฟได้แล้ว
ใช่แต่มันเป็นของสวมใส่
ใช่
ไม่ของสวมใส่เหรอไม่ใช่ของกินเหรอ
ไม่ใช่ของสวมใส่
ลองท้องผูกนะแดกเข้าไป ใครเขาปลาอะไรวะ
พยาบาลนะ
จับแม่งเลย
มันจะฮิวไอตัว NPC ด้านบนอ่ะ
การปาเข็มใส่หัวกับการหิวมันกดดูไอสายสัมพันธ์ของเรากับเธอไงนะ
ฮะ อะไรนะผม
<laughs> ไอ
สายสัมพันธ์ของเราเธอ
ด้านอะ ไอ ที่มันเป็นเส้นของดูว่าไซย่าได้เท่าไหร่แล้ว
กดเคกดเค
มันอัพ mastery ยังไงอะ mastery ของคีดอะโจ๊กทำไง
มันต้องใช้ไปเรื่อยๆ
ไม่แต่ของกูมันไม่ขึ้นเลยนะอ๋อต้องฆ่าบอสก่อนมั้ง
เราต้องใช้ซูเปอร์ไซย่าไปเรื่อยๆเรายังไม่มี
น่าจะเริ่มของไคโอเคนปะ
มันจะเริ่มของใส่ซูเปอร์ไซย่า
อันแรกเหรอ
เออใช่
น่าจะได้มาจากการตีบอสแล้วมั้ง
ใช่เราต้องโดน damage บอสเยอะ
พี่ไบร์ท
ว่า
ไม่ได้ลง mod ไอ้นั่นเหรอที่มันมีสายเบ็ดเยอะๆไม่
เอาออกไปแล้ว
เฮ้ยเศร้า
เป็นไรหรอก
มึงเอาออกวันนี้ด้วยเมื่อวานนะมีอยู่
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรอ่ะพี่ผมไม่เป็นไร ตอนนี้ตอนเช้ายัง
ยังไม่เที่ยงคืนด้วยตกหาอะไรอ่ะ
หาปลา
ไม่จะหาอะไรจาก quest อ่ะ
หาปลาจาก quest
จะเอาอะไรจาก quest
อ๋อจะเอาของจาก quest
เอาอะไรอ่ะ เยอะคุณต้องถามกี่รอบวะ
เอาปลาไปส่งจาก quest
แต่จะเอาอะไรจาก quest
อ๋อจะเอาตังจาก quest
อ๋อโอเค นึกว่าจะเอาเป็นพวกกระต่ายของตกแต่งอะไรพวกนี้
จะเอาปลา
เอาปลา
ใช่มันไม่ได้อะ
เอาปลาจาก quest
ใช่
ไม่ได้เอาปลาไปส่ง quest
เอาปลาไปส่ง quest
แล้วจะเอาอะไรจาก quest ที่ไปส่ง
เอาปลาไปส่ง quest
เพื่อจะเอาตังค์
เอาปลาเอาตังเอาตังพี่
โอ้ยเฮียกูนั่งฟังตั้งนานเนี่ยมึงจะเอาเฮียอะไรกันแน่เนี่ยไอ้สัตว์
โอเคมึงเอาตังค์
ไม่พี่ไบร์ทอะถามอะไรกูงง
มึงไง
เอาไป
พี่วิทย์พี่เข้าใจไหมพี่
เออ
มึงอะจะเอาอะไรจาก quest
ผมจะเอาปลาเอ้ยจะเอาตังค์
ไม่ ก็แค่นั้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ ถามอะไรงงๆเช้ายังอะ
ยัง
เช้าแล้วผมไปโกหกผม
เจอปลาทอง เหรอ
ใช่
จริงไหมเนี่ย
แล้วแต่จะเชื่อ มึงกำลังโดนบงการ
โอ้ โอ้
รู้จักเปล่าโยฮันนะ
กูโดนบงการ โดนโยฮันรีเบิร์ตโอ้ เย้ยเบียวแม่งเอ้ยโดนโยฮันรีเบิร์ตบงการเนี่ยไม่เคยดูนะ
อ้าวเฮียโอ้โห
เหี้ย
อะไรอะพี่เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงจัดเชงเม้งไม่ได้เฮียคนเต็มเลยโอ้โห
อะไรคือเชงเม้งพี่
อะไรวะงานรวมญาตินี่โอ้โหมากันเต็มเลยเนี่ยโอ้ย
อ๋อโอเค
เชงเม้ง
เฮีย
อุ้ยหลุมศพใครบ้างเนี่ย พี่วิทย์ อันเนี้ยพี่วิทย์
โอ้ โอ้
อันเนี้ยพี่วิทย์ พี่ตายเยอะจังเลยพี่
<laughs>
3หลุมเลยนะพี่อันเนี้ย
โห
พี่วิทย์ <laughs> 4หลุมแล้วนะพี่
เออสิหลุมเมาตายห่าเลยนี่
โอ้โหพี่วิทย์อีกแล้วอันเนี้ยโอ้อันนี้โจ๊กเกอร์โอเคแล้วไป
ผมไม่เคยตายบนข้างบนเลย
ใช่เหรอ
ถูกต้อง เออผมจะโกหกทำไม
ตายข้างล่างเดียว
มันขึ้นว่าคีโปรไฟล์สเปซี่อินคีเหรอพี่
ฮะ
อย่าถามขอร้องมันไม่เหมือนเดิม
มันคืออะไร
มันคือคีปัสเปซี่พี่
อะอะไรนะอีกที
คีอัสเปซี่ดิพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่
คำว่าปีมันสั้นลงเปล่าคิดเอง
ไม่สั้นไม่สั้นเหมือนเดิม
ใช่เหรออีกทีดิ
คีเซลฟี่
เออมันสั้นแล้วอันเนี้ย
อาจจะเป็นก๊อตก็ได้มึงภูมิมึงอาจจะเป็นก๊อตก็ได้เว้ย
เป็นก๊อตเหรอ
เออมึงอาจจะเป็นเทพทำลายล้างไว้ภูมิ
บิวเหรอ
เออมึงอาจจะเป็นบิวก็ได้
นี่เป็นไงจำได้ตัวเดียวไอ้เหี้ย
ข้าจะบิวไงมึงเบียวไงภูมิ
เฮ้ยทำไมกูโดน
ทำไมยาช้ำมาอยู่นี่วะ
อะไรฮะ เฮ้ยโจ๊กขอบคุณมากฮีโร่มาแล้วโจ๊กฮีโร่มาแล้วโจ๊ก
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องห่วงผมมาแล้วเพราะอะไรเดี๋ยวเหรอเพราะฉันมาแล้วยังไงล่ะ
กูเห็นแล้วว่ามาแล้ว
ออไม้เฉย
โจ๊กช่วยด้วย
มาแล้วพี่ โอ้
เย้โอ้ย
โอ้
ทุนดรา
อัลฟา
เบต้า
5 บาท
โอริโอ
ฟันโอ
ยามาฮ่าฮอนด้าสองถุง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เขาเอารถใส่ถุงแล้วเหรอ
ฮอนด้าพาดพก
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไปเรื่อยเท่าไหร่อ่ะ
400
ไอ้ภูมิได้เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ พี่เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้วเนี่ย
อุ้ย
กูก็เต็มแล้ว
เลือด240
ก็เหลือภูมิกับพี่วิทย์
อ้าว
นั่นแหละ
อุ้ยได้จริง กำลังเม้มอยู่
ตกปลาต้องเม้มด้วยเหรอ
นั่นไงเรียบร้อยต้นไม้ฆ่ากูอีกแล้ว
มันดูยาก
แล้วพี่จะไปยุ่งกับมันทำไม
แย่ละมันจะมาบ้านไหมเนี่ยอ๋อมันหายละหายละ
ไม่มามันหายไปแล้ว
ของนักวันมีอะไรบ้างอ่ะ
ของนักบอลเหรอ
เอ
ตอนนี้นะ
อที่เป็นสายยาต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
มันเป็นหนังสืออะพี่
หนังสือครับไงอ่ะ
ขาดดาวไม่ดาวครับได้แล้วนี่ แต่ได้ไม่ครบ
ดาววิขาดเท่าไหร่
ได้2ดวง
ขาด2ดวงเหรอ
ดาวขาด4ดาวขาด4ขาด4ดวง เอาตอนนี้ขาด3
ขาด2
มันจะเช้าแล้วพี่มันจะเช้าแล้ว
คันหนึ่ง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 
บินหาอยู่บินหาอยู่
เฮ้ยโดดท้องน้ำพี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ครบแล้วพี่ครบแล้วครบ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 
นะพิมพ์ว่าบูกูใช่ไหม BUKUU ก็ยังไม่มีขึ้นนะครับอยู่ดีอ่ะ
ใช่หรอ ครับได้แล้วนี่ไงครับได้แล้ว
ครับอะไรดิ
เอาไป
ใช้ไงอ่ะ
พี่ตั้งเป็นตัวอะไรก็ได้ที่พี่กดบินแล้วมันถนัดมือ
เอ้ย คือกดแต่ให้เราเลยต้องกดค้าง
กดทีเดียว
กดครั้งเดียวกดครั้งเดียว
ไม่ไปหาหัวใจการชาติไหนจะได้ตีบอสเนี่ย
หัวใจ
ชาตินี้แหละ
กระดาษ
โอ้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 
<laughs>
โอ้ยกูโอ้ย
อ้าว
แม่งเอ้ยคนโง่
ไปผม เอาเงินไปลงทุนไปบิตคอย
ไม่เอาโอ้โหขาดทุนก็ยับพี่ผมลองมาแล้ว
ใช่หรอ
ผมลงไป60กว่าโกอะ
โหลงไม่เป็นนะเด็
มีคอยทำไงอ่ะ
อะไรวะ
พี่จะลงเหรอ
ช่วงตลาด
ไม่ขอลองได้ไหม
ช่วงตลาด
พี่แน่ใจเหรอ
ขอลองได้ปะ
ยังไม่ขึ้นนะ
พี่อาจจะถูกกับมันก็ได้
มันต้องลงทุนเยอะอยู่นะถ้าเกิดจะเอากำไรอ่ะ
พี่ต้องมีเงินก่อนพี่
ต้องเอาเงินไปซื้อบล็อกอ่ะแล้วเอาบล็อกไปขุดอ่ะ
ได้ลองดูก็ได้
พี่ ผมได้ขนนกอัศนีพิฆาตมาร
ไหนขนนกไหน
นี่พี่ขนนกอัศนีพิฆาตมาร
มันไม่ใช่ขนนกยก
มันเป็นเขี้ยวหรือเปล่า
มันก็แค่เขี้ยวสายฟ้าโง่
มันคือขนนกพี่มันคือขนนกเชื่อผมพี่
ๆมันคือเขี้ยวไอ้เหี้ย
ผมเรียนมา
มันพยายาม
พี่ ผมจบสูง
จบอะไรมา
จบวิศวะคอม
ใช่เหรอ มึงจบแล้วเหรอวิศวะคอม
<laughs>
พี่ผมมีน้ำผึ้งไม่มีมันหมดว่ะ
จริงจังวะเนี่ย
ใช่จริงจัง
เฮ้ย
อะไรอ่ะผม
เฮ้ย ตอกตายแล้วไม่จบ
คุย เอากูออกไปไอ้พ่อ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
ในบิคอยทำไงในบิคอยทำไงโจ๊กสอนมันหน่อยทำไงภูมิทำไง
พี่ต้องมีเงินสักก้อนพี่
ก่อน
แล้วก็รอช่วงตลาดขึ้นนะพี่
เงินหรือขี้ไหนเหี้ย อ่ะพี่มีเงินอยู่อ่ะ
พี่แนะนำอย่านะพี่
ไหน ไหนเอามา อ้าวโอ้ โหโจ๊กทำยังไง
ทำไมอะภูมิไม่สอนนะ
มันเอาจริงนะ มันไม่มีประโยชน์เลยพี่อย่าเลย
มันมี
เอามาก่อนสิมานี่ก่อนมานี่ก่อน
มันขาดทุนอย่างเดียว จริงๆนะเชื่อผมสิเชื่อผมเถอะนะ
เร็วๆ
มาตามมาตามมาตาม ไอตัวนี้
ฮะ
กดเข้าไปที่ shop แล้วซื้อที่ว่าสลิดบ็อก
อ่ะ กี่อัน
ซื้อมาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆแต่อย่าให้ตังค์หมดนะ
หมดละ
แล้วก็ตามมา แล้วพี่ก็ถือบล็อกนั้นขึ้นมา
อ่ะฮะ
แล้วก็เอามากดคลิกค้างที่ไอ้เครื่องเนี้ย
หมดละ
นั่นแหละได้ตังค์มาเท่าไหร่
ตังเหรอ ไอ้สัตว์
กี่โก
<laughs> ไอ้เหี้ยที่อ่ะ
เห็นปะ ไม่แล้วพี่ลงทุนไปกี่โก
9
แล้วพี่ได้คืนมา
ไม่สโกเลย
เอ้า
ไม่พี่เอาแร่ไปครับก็ไปขาย
เหรอ
ตอนแรกไปครับแล้วก็ขายอีกทีหนึ่ง
ขายยังไงอ่ะ
NPC อะพี่
อย่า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 
ไม่เป็นไรพี่ผมเคยทำพี่ผมเอาแร่ในกล่องไม่ขายหมดเลย ผมโคตรรวยบอกเลยตอนนั้นอะ
<laughs> ขายไงอ่ะ
พี่ไปหาตั้งนาน
ภูมิพวกนี้มึงโยนทิ้งไปเลยก็ได้นะไม่ต้องมาใส่กล่องนะ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ใส่ไว้
มันไม่มีประโยชน์
มี
มันทำอะไรได้เอาไปดมเหรอ
เอาไว้ใส่ <laughs> หรือมาแทน
โอ้ยโอ้ยโอ้
บัคเก็ต
ยทำอะไรวะเนี่ย
โดนพึ่ง
ตัง 3โกกูไปละ
ไหนไหนสามโก
ได้มาละ
ไลคิตันเหรอ
ก็ได้เหมือนกัน แต่มีสิ่งที่ดีกว่าหรือไม่ดีวะ
ไม่ผมหมายถึงพี่ได้อะไรเอ็กคาลิเบอร์
เฮ้ยเอาว่ะ
อ๋อที่อัญเชิญคิงสลาม ยังไม่สร้างในหน้าเลยว่ะลืม เดี๋ยวผมสร้างให้รับเลย
เยอะจังเลยอีเหี้ย มึงโดนแน่พวกฮาปี้ไอสัตว์ตายให้หมด
ชีวิตไม่ลงเหมืองเหรอ
นึงฮาปี้เป็นไล่ปีพี่เอ้ยไล่ตีพี่อยู่
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผมเชื่อว่าพี่สามารถทำให้ภูมิออกมาจากตรงนั้นได้
ไม่เชื่อ
<laughs> เอาไปเอาไปเอาไป
เรียบร้อยตอนนี้ผมได้พลังของจักรวาลมาแล้ว ผมต้องการเบ็ดที่ดีกว่านี้
ไม่เป็นไรภูมิชาติหน้าใหม่
ฮะแล้วทำไมผมต้องรอ <laughs> ผมก็แค่เดินออกไปทำ
ไปมานี่มาดูนี่มานี่กูมีของดี
เฮ้ยพี่โคตรเจ๋ง
ยังนี่ตั้งไว้ตรงนี้เลย แรน
ไหนอะ
อ้าวตั้งไม่ได้เหรออ้าวตั้งข้างนอกเหรอตั้งข้างนอกก็ได้
มันคืออะไร
นี่เป็นไงโคตรไทย
เฮ้ยมันคุยได้ด้วยนะพี่
<laughs> ไม่คุยหรอกพี่ตั้งไว้ไง
ทำแพลตฟอร์มตรงไหนผมจะทำละ
ทางขวาไหมทางขวาพื้นที่มันเยอะแล้วแถมมันติดกับทะเลทรายด้วย
ตั้งแต่ข้างบนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ขุดบิตคอยดีไหมวะไม่เอาดีกว่า
มากูขุดเองมาดูกู
เฮ้ยอย่าดีกว่าพี่
ให้ดีเดี๋ยวไว้ดูกูมาไปพี่ถอนเงินมาแล้วมาดูพี่ไปพี่ถอนเงินมาแล้ว
ไหนพี่ถ้าเงินอยู่ในหมูอะพี่ไม่ต้องถอนออกมาก็ได้นะมันซื้อได้เลย
อ้าวแล้วไม่บอกกูเหรอไอ้เหี้ย
นี่ไงบอกละ
ขอบคุณมากไอ้สัตว์
ด้วยความยินดีพี่
ดูพี่ให้ดี คุย
อันนี้เรารออะไร
รอโจ๊กไปหาของแล้วก็หาหัวใจให้พี่วิทย์
เฮ้ยได้รูบี้มาสองอันไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาสวยดิพี่
ไม่ให้
มันจำเป็นพี่มันจำเป็น
ไม่ให้
มันจำเป็นสำหรับพี่
งั้นให้กูให้
โอเคสวยพี่
แล้วพี่จะให้ทำไม
เออว่ะ
มันจำเป็นเหรอพี่พี่ให้ทำไม
ทิ้งรูบี้ดีกว่าเก็บปลาดาว
รูบี้เก็บปลาดาวพี่เอารูบี้ไปขายดิพี่
เออว่ะนี่ไง
เฮ้ยอย่ารูบี้สำคัญรูบี้สำคัญ
ไม่ต้องวิ่งกูกลับมาแล้วไอ้เหี้ยกูกลับมาแล้วไอ้สัตว์
จะขายทุกอย่างไม่ได้เลย
วันนี้บอสเกิดวันนี้บอสเกิด
เหรอ
จริงๆนั่นน่ะมันเตือนอยู่ไม่ใช่กด
เหรอ
enter ดู
เฮ้ยจริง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 เตรียมไปเตรียมไปเตรียม
พี่วิทย์รูบี้มาพี่รูบี้
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่มีใครเสกด้วยเกิดเอง
บอสโหดนะบอสโหดนะมันดูนะมันดูนะระวังด้วย
เฮ้ยผมใช้อันนี้ตีดีกว่าชาร์จไม่น่าทันอุ้ย มอนนี้มันเอ้ยมันยิงได้เออใช่ ถ้าเป็นหมวดอินเฟอร์นัมอันนี้อินเฟอร์นัมใช่ไหมเออมันยิงได้
ไม่อินเฟอร์นัมดิ
อะไรอ่ะเดทเหรอ
ใช่หมดเดท
ใครก็ได้เล่าให้ผมหน่อยจะชาร์จ
ไหนไปอยู่ไหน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 
รอมันหมุนกันเถอะ ยิงไม่โดนเลย
ยังไม่โดนภูมิอยู่ไหนอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
เฮ้ยไม่เคยเล่นโหมดนี้จริงเดดโหมดไม่เคยเล่น
โอ้ยเจ็บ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 
เอ้ามันหมุนแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยเย้เร็ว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 
ไม่ไหว
อ๋อมันดูเพื่อนได้อะเวลาตาย
ใช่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 
คลิกขวาเพื่อเปลี่ยนเฮ้ยดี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 หมดอะไรไม่รู้แต่ดี
จะไหวไหมเนี่ย
ไหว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 
เรามาหาพี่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 
เนี่ยฆ่ามันได้ฆ่ามันได้กูจะได้ของเว้ย
โอ้ยเจ็บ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  เฮียละเฮียละเฮียละ
ไอ้ภูมิแลบลิ้นแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยเออตาย
จะได้อะดรีนาลีนหมดแล้วโอ้ไม่ได้แล้ว
เรามาเรามาเรามาพี่อยู่เรามาเรามามาเลยสัตว์มา
ไม่โดนพี่ไม่โดน
เฮียเอ้ย
บินเว้ยบินเว้ย
เกิดแล้ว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 
หมดแล้ว
มาเลยตีลังกาตีแม่งอยู่ไหนบอสอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่เฮียเอ้ย
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
เออว่าตาย
หุ้ยจะได้หลอดเขียวแล้ว หลอดเขียวแล้วได้หลอดเขียวแล้วอยู่นิ่งดิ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 เฮ้ย boost damage boost damage หมดแล้ว เฮ้ยแรงอยู่ใช้ได้
ไปยื้อไว้ยื้อไว้ไปยื้อไว้
โอ้ย ฮะ
ยื้อไว้ก่อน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 
2 วิพี่2 วิ1เฮลมาละ ไม่มีมานาทำไมมัน
ไปหาหมอไปหาหมอไปหาหมอ
อ๋อเออว่าหมอมาเติมคีย์ได้
นิดเดียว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 
บินจุกอยู่บินจุกอยู่ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ไม่มีขี้ไม่มีขี้
มันไม่ตามผมอะ
โอ้ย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  ไม่เปลี่ยนเป้าหมายเลยนะ
แล้วผมยืนยิงแล้วกัน
เออตายละ ชีวิตพี่เกิดละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไบโอหนูศพแล้ว โอ้ย
ปึ๊บปึ๊บกูตาย
เอาไปถึงผมยิงโดนนะ
ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
ใช่ใช่ มาแล้ว
เอาไป
เฮ้ยแต่มันจะเช้าแล้วอะ
ไม่ไหวพี่
ไหวไหวไหวมันจะตายแล้ว
พวกเราตียังไม่แรง
ไหวพุ่มไหว
โอ้ หาหมอเดินไปบอกหมอว่าอะไร
ปวดท้องขี้
เฮีย
ยังไม่เช้า ไหวอยู่ไหวอยู่
มา
เอาฮะ
600 600
โดนอะไรตายอ่ะจะตายนะจะตายนะจะตายนะ
ฮะ หวาดเตอร์ตี้อย่าใช้โอ้โห
โอ้
อย่าใช้เลเซอร์เลเซอร์ไม่มีประโยชน์หมอก็ตาย
โอ้ my god
นิดเดียวเมื่อกี้อ่ะ
เอ้ยไปเราพอ EP นี้กันก่อนไว้มาลุ้นกันต่อ EP หน้าเสียดายเนาะเสียดายเนาะทุกคนเนาะ
โอ้เสียดายพี่เสียดาย
นิดเดียวนิดเดียวเมื่อกี้นิดเดียว
คาใจว่ะ
เออขาดใจเหมือนกัน
ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมคอมเมนต์คุยกันได้เด้อเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
บาย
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 โลกนี้เราต้องวิ่งไป ลุกขึ้นมาไม่หยุด โลกนี้สถานเจ้า